โรงงานน้ำตาลประกาศจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เพิ่มเติมหลายแห่งกำหนดวันจ่ายพี่น้องชาวไร่อ้อยฟังด่วน เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยรับทราบกันเช่นเดิมนะครับซึ่งทางโรงงานน้ำตาลหลายแห่งนะครับมีประกาศจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเพิ่มเติมอีกหลายแห่งด้วยกันนะครับพร้อมกำหนดวันจ่ายโอนเงินให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ สำหรับโรงงานที่ประกาศจ่ายนะครับเงินอ้อยขั้นสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับมีโรงงานไหนกันบ้างนะครับไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับโรงงานที่ประกาศจ่ายนะครับโรงงานที่หนึ่งนะครับโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์จำกัดประกาศจ่ายเงินอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ในส่วนของราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันนะครับความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส สำหรับราคาอ้อยขั้นต้นนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทต่อตันนะครับความหวานที่ สิบ ซี ซี เอส เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของเงินเพิ่มค่าอ้อยนะครับจากราคาอ้อยขั้นสุดท้ายจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันซึ่งได้หักสำรองจ่ายล่วงหน้านะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ ยี่สิบ บาทต่อตันนะครับ สำหรับยอดคงเหลือเงินเพิ่มค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับยังไม่รวมในส่วนของ ซี ซี เอส จะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันนะครับบวกค่าความหวานเพิ่ม หนึ่ง ซี ซี เอส ซี ซี เอส ละ สามจุดหกเจ็ด บาทต่อตันนั่นเองครับซึ่งกำหนดวันจ่ายนะครับในวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่สองนะครับโรงงานน้ำตาลไทยอุดรธานีกำหนดจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันและเงินค่าอ้อยเบื้องต้นนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทต่อตันอ้อยนะครับในส่วนของเงินเพิ่มนะครับต้องจ่ายนะครับไม่รวม ซี ซี เอส จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดบาทจุดสองสี่ นะครับบาทต่อตันสำรองจ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่ สามสิบ บาทต่อตันซึ่งคงเหลือนะครับจะต้องจ่ายเพิ่มเติมไม่รวมในส่วนของ ซี ซี เอส นะครับจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันนั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่สามนะครับโรงงานน้ำตาลพิมายประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยสำหรับเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันและในส่วนของราคาอ้อยขั้นต้นนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทต่อตันอ้อยนะครับสำหรับสรุปเงินเพิ่มค่าอ้อยนะครับจากราคาอ้อยขั้นสุดท้ายจะอยู่ทั้งหมดนะครับ หกสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันซึ่งหากสำรองจ่ายล่วงหน้านะครับก่อนหน้านี้แล้ววันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ ยี่สิบ บาทต่อตันนะครับซึ่งคงเหลือนะครับจะต้องจ่ายเพิ่มเติมนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันนะครับซึ่งในส่วนตรงนี้นะครับค่าความหวานเพิ่มขึ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ซี ซี เอส ซี ซี เอส ละ สามจุดหกเจ็ด บาทต่อตันกำหนดจ่ายในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่สี่นะครับโรงงานน้ำตาลและอ้อยตะวันออกจำกัดมหาชนนะครับประกาศจ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า เช่นเดียวกันครับในส่วนของราคาอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า บาทต่อตันสำรองจ่ายล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ยี่สิบ บาทต่อตันซึ่งจะต้องโอนเงินเพิ่มนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า บาทต่อตันในส่วนของค่าความหวานนะครับจะอยู่ที่ สองจุดหกแปด บาทต่อ ซี ซี เอส นั่นเองครับกำหนดจ่ายนะครับในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในส่วนของโรงงานที่ห้านะครับโรงงานอุตสาหกรรมน้ำตาลปรานบุรีในส่วนของเงินเพิ่มค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหกเก้า บาทต่อตันหักนะครับสำรองจ่ายล่วงหน้าไปแล้วนะครับที่ ยี่สิบ บาทต่อตันในส่วนของยอดคงเหลือนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดหกเก้า บาทต่อตันในส่วนของค่าความหวานต่อ ซี ซี เอส นะครับจะอยู่ที่ สี่จุดห้าสี่ บาทต่อตันนะครับ ซึ่งกำหนดจ่ายนะครับในวันที่ สิบแปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่หกนะครับโรงงานน้ำตาลเอราวัณนะครับในส่วนของเงินเพิ่มค่าอ้อยขั้นสุดท้ายทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันซึ่งบริษัทนะครับได้สำรองจ่ายอ้อยขั้นสุดท้ายไปแล้วนะครับที่ สามสิบ บาทต่อตันในส่วนของยอดคงเหลือนะครับจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันนะครับในส่วนของค่าความหวานเฉลี่ยนะครับที่ ซี ซี เอส นะครับจะอยู่ที่ สามจุดหกเจ็ด บาทต่อ ซี ซี เอส นั่นเองครับกำหนดจ่ายในวันศุกร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โรงงานที่เจ็ดนะครับโรงงานน้ำตาลมิตรกาฬสินธุ์นะครับกำหนดจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับซึ่งยังไม่รวมในส่วนของ ซี ซี เอส นะครับจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันและค่าความหวานเพิ่ม ซี ซี เอส ละนะครับ สามจุดหกเจ็ด บาทต่อตันนะครับ ซึ่งกำหนดจ่ายในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่แปดนะครับโรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะครับประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับซึ่งในส่วนของเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับจะอยู่ที่นะครับ หกสิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันนะครับซึ่งทางโรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะครับได้หักจ่ายล่วงหน้าไปแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ ยี่สิบ บาทต่อตันนะครับซึ่งยังคงเหลือเพิ่มเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายนะครับไม่รวมในส่วนของ ซี ซี เอส นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ บาทต่อตันซึ่งบวกเพิ่มค่าความหวานนะครับที่ หนึ่ง ซี ซี เอส ซี ซี เอส ละ สามจุดหกเจ็ด บาทต่อตันกำหนดจ่ายในวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับสามารถตรวจสอบเงินเข้าได้นะครับหลังจากวันที่ได้แจ้งกำหนดจ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับหากเงินไม่เข้านะครับสามารถตรวจสอบได้ที่เขตพื้นที่โรงงานน้ำตาลนะครับที่เราส่งอ้อยให้กับทางโรงงานได้เลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ